Kantaphat Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเออไม่ใช่พูดผิด วันนี้เราก็จะมาทัวร์ map ที่ผมสร้างไว้นะครับ อันนี้คือสะพานนะครับ แล้วก็อันนี้ไฟไฟอัตโนมัตินะครับ ดูจากช่องคีเจคนจนนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูที่ผมให้ดูนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมปักตัวไอไว้นะครับ ตัวไอตรงตรงบนขวามือนะครับ อันนี้คือสะพาน อันนี้ผมจะสร้างเป็นทางด่วนนะครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ไม่รู้สร้างไว้ทำไมนะครับ แล้วก็อันนี้สะพานนะครับ แล้วก็อันนี้คือแม่น้ำนะครับ น้ำแม่น้ำเล็กนิดเดียวครับ มีน้ำด้วยนะครับ นี่ครับนะไม่รู้ปลาจะมาอยู่ อยู่ปะปนด้วยกันทำไมนะครับ อันนี้คือร้านกาแฟนะครับ นี่นี่ร้านกาแฟ เพราะอันนี้คือหอพักนะครับ